Ford ประเทศไทย เปิดตัวรถกระบะรุ่นพิเศษกระตุ้นตลาดปลายปี สองพันยี่สิบห้า กับ Ford Ranger รุ่นย่อยใหม่อย่างรุ่น Extra Pack เสริมลุคดุดัน ด้วยชุดแต่ง และสติกเกอร์ดีไซน์เฉพาะรุ่น จัดเต็มกับ สาม รุ่นย่อยใหม่ในตัวถัง สี่ ประตูทั้งตัว เริ่มต้นอย่างรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เกียร์อัตโนมัติ รุ่น Wildtrak เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยว ขับเคลื่อน สอง ล้อ และตัวท็อปสุดกับรุ่น Raptor เครื่องเบนซิน วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร ตัวท็อปสุด สร้างขึ้นมาเพื่อเสริมความคุ้มค่า และน่าสนใจให้กับลูกค้าที่ชื่นชอบในการตกแต่งรถกระบะของตน ให้ดูดุดัน เสริมความสปอร์ตมากขึ้นไปจากรุ่นเดิม สำหรับรถกระบะ Ford Ranger Extra Pack รุ่นย่อยใหม่นี้ โดยรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส และ Raptor จะมีสติกเกอร์ด้านท้ายรถมาให้ ส่วนรุ่น Wildtrak จะเพิ่มความหรูด้วยการใส่สติกเกอร์คาดบริเวณด้านข้างเป็นเส้นแนวนอน ในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส สี่ ประตู จะเพิ่ม sport bar ที่เป็นวัสดุเหล็กทรงสปอร์ตสีดำด้าน สอดรับกับชุดตกแต่งภายนอกที่เป็นสีดำรอบคัน ทั้งกระจังหน้า ล้ออัลลอย ขนาด สิบเจ็ด นิ้วมือจับประตู และกันชนท้ายมาให้ ในรุ่น Raptor ก็ได้ sport bar มาให้ด้วยเช่นกัน แต่จะตกแต่งเป็นสีดำ รูปทรงแบบเดียวกับรุ่น Wildtrak ส่วนรุ่น Wildtrak จะได้ sport bar จากโรงงานมาให้อยู่แล้ว และยังได้ล้ออัลลอยสีดำลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้ว แบบ beadlock ในรุ่น Wildtrak ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากรูปทรงล้อของรถออฟโรดสายลุยตัวจริง จึงทำให้ตัวรถดูดุดันขึ้นไปอีก สำหรับเครื่องยนต์จะยังคงใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงดีเซลเทอร์โบเดี่ยวขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มอบกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร โดยในรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยว มีในรุ่น Wildtrak และ เอ็กซ์ แอล เอส ซึ่งสำหรับรุ่น Wildtrak Extra Pack จะยังไม่มีรุ่นดีเซล สามจุดศูนย์ วี หก ให้เลือกแต่อย่างใดส่วนในรุ่น Raptor Extra Pack จะได้เฉพาะเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก เทอร์โบคู่ พละกำลังสูงสุด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด e-shifter และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time พร้อมระบบล็อกเฟืองขับแบบไฟฟ้าทั้งคู่หน้าและคู่หลัง สำหรับราคาจำหน่าย Ford Ranger Extra Pack มาให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อย เริ่มต้น เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท จนถึง หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท และพิเศษสำหรับในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ตัวถัง สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัติ มาพร้อมกับราคาพิเศษจาก เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท เหลือเพียง แปดแสนเก้าพัน บาท ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสีให้เลือกทั้งหมด สอง สีได้แก่ สีขาว Arctic White และสีเทา Meteor Grey นอกจากนี้ Ford Ranger Extra Pack ทั้ง สาม รุ่นย่อยมาพร้อมการรับประกันนาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร